แบตเตอรี่รถหกล้อนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตอนนี้เวลาเสียแบตเตอรี่เสียมันจะเสียลูกเดียว ตอนนี้เช็คดูแล้วว่าลูกข้างซ้ายมือเสีย เสียชาร์จยังไงก็ไม่เข้ามีปัญหากินแอมป์สูงนะครับ วิธีการชาร์จนะครับ ผมจะให้ ชาร์จปรับตัวนี้ฮะกระแสแอมป์มาน้อยก่อนนะครับ แล้วก็ปรับโวลต์โอเคโวลต์นี่ครับ มาที่หกโวลต์ก่อนนะครับหกโวลต์อ่าเมื่อกี้ผมปรับไปหกโวลต์แล้ว สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ คือแบตเตอรี่มันสิบสองโวลต์แต่เราปรับมาหกโวลต์ให้มันชาร์จสักชั่วโมงหนึ่งค่อยๆปล่อยกระแสให้มันไปแล้วค่อยปรับมาสิบสองนะครับ ปรับมาสองเราก็ดูแอมป์มันนะครับประมาณนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่าถ้าชาร์จสิบสองเลยมันก็ จะดีดนะครับ คือมันกินแอมป์มาก เราต้องค่อยๆป้อนเข้าไป วิธีนี้ช่วยฟื้น แบตเตอรี่ขึ้นได้ นะครับ เพื่อนๆสนใจจะเอาวิธีแบบนี้ไปเพื่อ กระตุ้นแบตเตอรี่ที่หมดนะคันนี้จอดแล้วมีการใช้จ่ายไฟไฟหมดหม้อเลย การหมดหม้อเลยมันต้องค่อยๆกระตุ้นฟื้นขึ้นมาช้าหน่อยนะครับ โอเคนะครับ